สวัสดีครับน้องๆสำหรับในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเมื่อเราต้องการสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งสิ่งสำคัญคือการระบุข้อมูลเข้าข้อมูลออกและเงื่อนไขของปัญหาเรามาศึกษาจากตัวอย่างต่อไปนี้กันเลยครับ เรียนมาทั้งวันเลย เหนื่อยก็เหนื่อยการบ้านก็เยอะครูแต่ละคนก็เอาแต่สั่งการบ้านกันดีจัง กินน้ำให้ชื่นใจก่อนดีกว่า ได้น้ำมากินให้ชื่นใจแล้ว จากตัวอย่างน้องๆจะเห็นว่าเพื่อนของเราใส่เงินเข้าไปในตู้สิบบาทนั่นคือข้อมูลเข้าหลังจากนั้นระบบจะทำขั้นตอนบางอย่างเพื่อให้เงินสิบบาทสามารถซื้อน้ำได้หนึ่งขวดซึ่งน้ำหนึ่งขวดที่ได้นั้นเราเรียกว่าข้อมูลออกนั่นเองครับ ข้อมูลเข้า Input เป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับการดำเนินการในขั้นตอนวิธีและข้อมูลออก Output เป็นข้อมูลผลลัพธ์ที่ต้องการนั่นเองครับและการจะได้มาซึ่งข้อมูลออกนั้นต้องผ่านการดำเนินการตามขั้นตอนวิธีและทำงานตามเงื่อนไขของปัญหาครับ สถานการณ์ที่หนึ่งครูตรวจข้อสอบของนักเรียนชั้นม สี่ จำนวน สี่สิบ คนเสร็จแล้วครูต้องการหาคะแนนเฉลี่ย ข้อมูลที่ครูต้องใช้สำหรับการหาคะแนนเฉลี่ยหรือข้อมูลเข้าคืออะไรครับลองช่วยครูคิดทีนะครับ ใช่แล้วครับข้อมูลเข้าคือคะแนนสอบของนักเรียนชั้นม สี่ ทั้ง สี่สิบ คนซึ่งครูต้องกรอก สี่สิบ ครั้งนั่นเองครับ เมื่อครูนำคะแนนสอบของนักเรียนทั้ง สี่สิบ คนไปดำเนินการเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วข้อมูลออกที่ได้คืออะไรครับ ข้อมูลออกที่ได้คือ คะแนนสอบเฉลี่ยของนักเรียนทั้ง สี่สิบ คนนั่นเองครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจดังนี้แล้ว ถ้าครูต้องการหาคะแนนของนักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดว่ามีค่าเท่าไหร่ นักเรียนคิดว่าข้อมูลเข้าและข้อมูลออกที่จำเป็นต้องใช้ในการหาคะแนนสูงสุดนี้คืออะไรบ้างครับ ลองคิดดูนะครับ สถานการณ์ที่สองนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งทำระบบรดน้ำต้นไม้ รดน้ำแปลงผักอัตโนมัติ โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นในดิน เซ็นเซอร์วัดค่าแสง และเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ โดยถ้าความชื้นในดินน้อยกว่าที่กำหนด ค่าแสงน้อยกว่าที่กำหนด และอุณหภูมิมากกว่าที่กำหนด ระบบควบคุมน้ำสปริงเกอร์ก็จะทำงานนั่นเองครับ จากระบบรดน้ำต้นไม้ รดน้ำแปลงผักอัตโนมัติดังกล่าว นักเรียนคิดว่าข้อมูลเข้าและข้อมูลออกของระบบนี้คืออะไรครับ ใช่แล้วครับ ข้อมูลเข้าคือ ค่าความชื้นในดินซึ่งได้จากเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้น ค่าแสงซึ่งได้จากเซ็นเซอร์วัดค่าแสง และค่าอุณหภูมิซึ่งได้จากเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมินั่นเองครับ และข้อมูลออกคือสัญญาณควบคุมการเปิดปิดน้ำสปริงเกอร์นั่นเองครับ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
สถานการณ์ที่สาม ระบบรถยนต์อัตโนมัติ น้องๆลองสังเกตสถานการณ์ต่อไปนี้กันดูนะครับ ระบบรถยนต์อัตโนมัติสามารถควบคุมระยะห่างระหว่างรถคันข้างหน้าได้ ถ้ามีรถยนต์อยู่ข้างหน้าในระยะ สาม เมตร รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติจะชะลอความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้องๆลองระบุข้อมูลเข้า ข้อมูลออก และน้องๆลองทำใบงานในบทเรียนกันดูนะครับ สรุปนะครับ การคิดเชิงคำนวณเป็นพื้นฐานของการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ สำหรับการออกแบบขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์นั้น จำเป็นต้องระบุขั้นตอนการทำงาน และเงื่อนไขต่างๆที่ชัดเจน เช่น ข้อมูลเข้า ข้อมูลออก ขอบเขตของข้อมูล มนุษย์จึงจะสามารถเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งได้ครับ สวัสดีครับ